สนับสนุนข่าวโดยผลิตภัณฑ์ Green A Green B ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการรอบรู้ข่าวเกษตรกับผมตูนวรัตน์นะครับวันนี้มีเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียมาฝากกันเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องกับเกษตรกรยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะคือนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเนี่ยทุกวันนี้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากๆแล้วก็ชอบอาหารไทยชอบสินค้าเกษตรของไทยมากๆเลยนะครับเขาก็เลยมีการจัดทำแผนรถแมพอย่างเป็นทางการเลยนะฮะจากกระทรวงพาณิชย์ของเราเนี่ยก็ไปประสานงานกับทางเอกอัครราชทูตประจำประเทศรัสเซียนะครับก็เข้าหารือกับทางกรมปศุสัตว์ทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์แล้วก็กรมประมงนะฮะในเรื่องการเพิ่มปริมาณการนำเข้าสินค้าอาหารไทยไปยังรัสเซียเพื่อทดแทนสินค้าจาก อี ยู หรือว่ายุโรปที่ตอนนี้เนี่ยรัสเซียเขาเขาแบนไปแบนสินค้าจากยุโรปประมาณหนึ่งปีนะครับสินค้าหลักๆที่จะนำเข้าไปก็มีพวกหมูไก่ปลากุ้งผักผลไม้แล้วก็อาหารกระป๋องนั่นเองพอว่าทางยุโรปเขาพักไปหนึ่งปีเนี่ยก็เป็นช่องทางทางการตลาดของประเทศไทยที่จะไปเติมเต็มตรงนี้แทนนะฮะคือประชากรรัสเซียเนี่ยเยอะมากนะตอนนี้ก็มีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านคนนะครับถ้าสมมุติว่าเขาสามารถติดใจในคุณภาพรสชาติอาหารไทยแล้วเราทำได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะสามารถยึดครองตลาดอาหารรัสเซียได้ในระยะยาวเลยนะครับคู่แข่งที่สำคัญตอนนี้เรามีแค่เวียดนามเจ้าเดียวนะฮะแต่ว่าทางรัสเซียก็ยืนยันมานะครับว่าจริงๆแล้วชอบของไทยมากกว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยเพราะว่าเรามีมาตรฐานการผลิตแล้วก็มีคุณภาพที่สูงกว่านะครับนอกจากอาหารแล้วรัสเซียก็ยังให้ความสำคัญกับพวก ชิ้นส่วนยานยนต์ยางรถยนต์แล้วก็ยางพาราจากไทยนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเขาตั้งเป้าว่าจะเป็นผู้ผลิตรถยนต์อันดับสองของยุโรปรองจากเยอรมันนะฮะแล้วก็จะเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปตะวันออกให้ได้เพราะนั้นแล้วจะผลิตรถยนต์มากกว่าหนึ่งล้านคันต่อปียางพาราของไทยมีผลแน่นอนในการนำไปผลิตยางรถยนต์ที่นั่นนะครับตอนนี้ก็ตรงกับศักยภาพการผลิตของไทยนะฮะช่วงธันวาปีห้าหกที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียได้มีการนำร่องและนำร่องในการสั่งซื้อยางพาราจากไทยประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนี่คือปีที่แล้วปีนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไปของเรานะฮะก็หวังว่าจะเป็นโอกาสของความร่ำรวยและความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรไทยที่ปลูกยางแล้วก็ทำธุรกิจอาหารไทยทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ